One, two, three, come on!
Come on, come on.
Yo what's up สวัสดีนะครับผมผมละอ่อนบ้านเมยนะครับ วันนี้ผมจะมากินเป็น มาม่าเกาหลีนะครับ มาม่าเกาหลี ตอนนี้ ผมช่วงนี้ผมจะไม่ได้ทำเป็นไอติมนะครับ ผมจะทำช่วงไอติมเป็นบางช่วงนะเผื่อทุกคนเบื่อ แต่วันนี้ผมมาเป็นมาม่าเกาหลีเผ็ด เผ็ดอร่อยสไตล์เกาหลีนะครับผม อันนี้ภาษาเกาหลี โซโกฮาโรโซโกฮาโรน่าจะไม่ใช่นะครับผม อันนี้ผมอ่านมั่ว โอเค จะเสียเวลาเลยครับ เรามากินกันเลย เพราะว่า มันจะเผ็ดขนาดไหน เห็นเขาเขียนว่าดูครับหน้าแดง เผ็ดจนหน้าแดง เรามาดูกันนะครับ ว่ามันจะเผ็ดจนหน้าแดงไหมครับผมตอนนี้ผมก็ได้ปรุงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เดี๋ยวผมเทมานี่ โอ้ดูสีนะครับ ช่องคนจนมันต้องกินมาม่านะครับ อันนี้หยอกเล่นครับ <coughs> โอ้ มาครับ เราลุยกันเลย คำแรกครับ มาดูกันนะครับว่ามันจะเผ็ดอย่างที่เขาบอกไหม นี่คำแรกครับ มันก็ยังเฉยๆอยู่นะครับ <coughs> มันอาจจะเผ็ดตอนท้ายก็ได้นะ คำที่สองครับ ตอนนี้รู้สึกว่าไม่ได้เผ็ดเพราะมาม่านะครับ เผ็ดเพราะต้นหอม <laughs> คำที่สามครับ จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เผ็ดมากขนาดนั้นผมเห็นโฆษณาเห็นไหม สีเขานะ สีเขาน่ากินมากนะครับไม่ต่างกันเนาะสีนิดนึง แต่สำหรับบ้านเขาอาจจะเผ็ดมากนะแต่ผมว่า สำหรับผมมันแบบ ธรรมดาครับ อืมหวาน อืม ผมว่ารสชาติเขาได้เลยนะครับผมรสชาติแบบอร่อยเลยมันแบบกลมกล่อมเลย อืม จริงๆผมอยากกินไอ้ที่แบบเป็นสีดำนะสีดำเขาเรียกว่าอะไร ผมไม่แน่ใจมันเป็นยี่ห้ออะไรนะครับผม ใครที่รู้ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่างด้วยนะครับผมว่ายี่ห้ออะไรผมจะจะไปหามาทำให้ทุกคนได้ดูนะครับผม อืม ใส่กับเห็ดนะครับ เข้ากันมากเลยครับ อืม อร่อยจนรู้สึกว่ามันน้อยมากเลยนะครับผม แป๊บเดียวก็หมดไปแล้ว สำหรับใครที่รอคลิปไอติมนะผม ต้องเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะ ผมจะลงเป็นเสาร์อาทิตย์ ไม่ใช่เสาร์อาทิตย์ มันช่วง วันจันทร์อังคารนะครับผม เพราะ <coughs> ผมอยู่ในงานแค่วันอาทิตย์ เพราะวันอาทิตย์มันมีเวลาไปซื้อน้ำแข็งแล้วก็อันนี้นะครับผม มีเวลาทำ โอเคครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผม สำหรับวันธรรมดาใครที่อยากให้ผมทำเมนูอะไรก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับผม อืม โอเคครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องของละอ่อนบ้านเมยด้วยนะครับผม แล้วก็แฟนเพจ ละอ่อนบ้านเมยนะครับ ทาง Facebook ใครอยากให้ผมทำเมนูอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
One, two, three, come on!
Come on, come on.